โอเค สวัสดีครับทุกทุกคน เอ่อ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ผมคือชิบิแจ็คฟรอสนะ ต้องพูดว่าสวัสดีปีใหม่มากกว่า นี่มันก็ปีหกสี่แล้ว และเกมที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ก็คือเกม เอ่อ Devil ไม่ใช่ Devil May Cry The Park ครับ The Park เออ เอาเถอะ New Game ไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะรู้กันเองว่ามันเป็นเกมอะไร เออเออเออบางทีผมจะแปลบ้างไม่แปลบ้างนะครับ ขี้เกียจมันเช้า ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวกับหรอกเหตุผลพวกนั้น Funcom
In my heart and mind, I always return to Atlantic Island Park.
Presents อืมอืม
Where's Mister Bear?
I haven't seen Mister Bear, Callum. Stay in the car. I'll go and ask information.
อยู่ในรถนะ แม่จะไปถามข้อมูล ทำไมมันสว่างสว่าง ดีเหมือนกันนะครับ เออ เป็นเกมแนว horror ที่สว่างดี รอในรถนะลูก อย่าหาทำ อย่าออกไปหาเล่นที่อื่น
Attention, patrons. The park is now
แป๊บนึง
closed. Please make your way to the car park at your earliest convenience.
อ๋อเขาบอกว่า
Employees, prepare the park for shutdown.
สวนสนุกนี่จะปิดแล้วอะรีบกลับไปที่รถ จะแปลโดยสรุปนะครับ สวัสดีครับ อุ้ย อ๋อ ลง
What?
ลง
Huh?
อ้าวมึน อ้าว ไม่ใช่ลุง
Hey, Lorraine.
ล้อเล่น ล้อเล่น
Lorraine! Don't blame yourself, Lorraine.
ไม่ต้องโทษตัวเองหรอก
People lose things all the time. Take a deep breath.
อืมอืมอืม
Think about the last place you saw your son's teddy bear.
อืม
Hey, stop!
อืมอ้าว อ้าว
<sighs> I think your boy just ran into the park. I'll unlock the gates for you.
เอ๊ะ เมื่อกี้เขาบอกว่า อย่าโทษตัวเองอะ คนเราก็มีการสูญเสียกันบ้างอยู่แล้ว
Callum, where are you going?
Over here!
อ้าว นี่เป็นที่สุดท้ายที่เราเจอลูก
There's something special about the entrance to an amusement park.
อ่าฮะ
A line drawn between the real world and the world of whimsy within.
อืม
On this side, the apathy of our everyday lives. And on the other, anything we might dare to dream.
อืม
It's no wonder Callum ran back inside. I wouldn't want to leave either.
Attention employees, the park is now closed. Have a safe journey home.
อ่าเขาเตือนให้พนักงานกลับบ้านนะครับ เมื่อกี้ตัวละครหลักของเรากำลังพูดเกี่ยวกับเออ เออฮะฮะ เอเลี่ยนลงเหรอ คือคุณแม่เขาบอกว่าแบบเขามีความจะ เขาเรียกอะไร มีความหลังกับทางเข้า ตอนนี้ผมว่า <laughs> ตอนนี้ผมว่าผมเริ่มไม่อยากมีความหลังกับมันแล้ว โอ้โห สวนสนุกร้างปะกลับได้ไหม ไม่ได้
Oh God.
อะไร My God
The park. What happened here?
เกิดอะไรขึ้นที่ที่นี่ คุณพระช่วย กดชิปเพื่อวิ่ง อ่ะ โอเค คุณพระช่วย
You can't catch me.
จับผมไม่ได้หรอก ไปจับเองหรอก ไม่ยุ่งด้วย ภาษิตว่าไว้ครับ ในหนังผีหรือในเกมผีอย่าไปวิ่งตามมัน หาทางอื่นไป ล็อก มีฟังก์ชันสู้ สู้กลับไหมเนี่ย เกมนี้ อยากได้เหลือเกิน แบบมีผีปั๊บเราโดดถีบหน้าเลย โอ้ย นี่ก็เช้าสักโอ้โห โอ้โห ค่ำไว้ไวที่นี่ ถามจริงนี่หน้าหนาวเหรอ ไม่ต้องเลยเหม็นปาก ไม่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  ไม่ คุณจะมาทำอย่างนี้กับผมไม่ได้ ผมมาหาลูก ได้ข่าวว่าลูกผมตายแล้วด้วย อย่าอย่าอย่า อย่ามาเล่นอะไรแผลงๆ โผล่พึบเข้ามานี่ วิ่งนะบอกให้
Where did you go?
ไปไหนเนี่ย
This way.
ทางนี้ครับ
Callum?
คาลัม
Catch me, Mommy.
จับผมไม่ได้สิแม่ เด็กไม่รู้จักกาลเทศะหรือไงวะเนี่ย กลางค่ำกลางคืน มาวิ่งไล่จับกันอยู่นี่
I think this belongs to Callum.
นี่มันของคาลัมนี่ พระจันทร์สวยๆวันนี้ รังแคของสวรรค์เอ้ยดวงดาว อืม อ้าวลืมบอกไปนะครับ เกมนี้ เล่นตาม request นะครับ น่าจะประมาณครึ่งปีก่อน น้องนา request เอาไว้ อืมรู้สึกว่าเขาให้ระวังอะไรสักอย่าง อะไรลอกๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เคยเปิด เฮ้ย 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 ไม่เคยเปิดดู spoil มาก่อน แน่ ตกใจหมด มีเรือเป็ด
Come on, Mommy.
คอมมอนอะไรล่ะเฮ้ย เฮ้ย อ๋อจะชวนเล่นเรือเป็ด ไม่เล่น จะไปทางอื่น ว่ายน้ำไม่เป็นเว้ย ไม่ไม่ไม่ คาลัม หนูอย่ามาคิดว่าหนูจะ ล่อให้แม่ไปหาได้ แม่จะไปตามทางของแม่ คนตายก็อยู่ส่วนคนตายนะลูกนะ อย่ามาหาทำ อืม สวนสนุกตัวนี้คือแบบ ใส่ส้นสูงมาเที่ยวไม่ได้เดี๋ยวคุณ ใครมาจอดรถตู้เอาไว้
Another accident. This place.
มีอุบัติเหตุอีกแล้ว ไม่วิ่งหรอกไป ก่อนอื่นให้ผมสันนิษฐานแป๊บนะฮะฮะฮะ ฮะ อ้าว ลีด อารมณ์แบบว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่นะครับแต่แบบ เจ้าของโน้ตเขาแบบว่า เขาไม่สนนะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น อุบัติเหตุไม่ควรเป็นมีดปักตาตุ๊กตานะเฮ้ย แถวบ้านไม่เรียกอุบัติเหตุครับ แถวบ้านเรียกฆาตกรรม วังเวงแปลกๆแน่ มาเปิดใกล้ทะเลละสิ สวบสาบสวบสาบอีกละ โธ่ ก็แค่หินตกแล้ววะ ก็แค่หินหล่นตาม แรงโน้มถ่วงของโลก มีตกใจหมดเออ มีชิงช้าสวรรค์ด้วย มีปลาหมึกด้วย ไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้วล่ะ เฮ้ย ต้องลองวิ่งดูมันจะเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย วิ่ง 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 หรอ
This old thing used to make the blood run to my head. <laughs> Make me dizzy.
อืม ให้นั่นทำฉันเวียนหัว ลองวิ่ง ผมจะลองวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ขอสักรอบหนึ่ง รู้สึกเวียนหัวตามแล้ว โอเค ไม่มีฟังก์ชันเหนื่อย สำรวจ รีพอร์ต
The guy just snapped. Those poor kids.
อือหือ มีเด็กโดนแทง เออ เออ ค่อยว่ากันแล้วกัน มีเด็กโดนคนคนหนึ่งแทง โรคจิตหรือไงว่าแทงเด็กเนี่ย เฮ้ย ราย ออกโทรอน โททรอน เออ ไม่ขี่ได้ไหม ไม่ขี่ได้ไหม ไม่ เฮ้ย ไม่ ไม่ขี่ ไม่ เราจะไม่ขี่นาย ไม่ เราจะไปหา ไปก็ไม่ได้ จากที่อ่านอ่านผ่านตามาก็ประมาณว่าแบบมีคนขายความลับพี่แกนะครับ แต่แบบยังไงเราก็จะเปิดให้ได้ เป็นคนที่มีความตั้งใจสูงจริงๆชายคนนี้
I can't get on while it's moving.
ขึ้นไม่ได้ถ้ายังขยับอยู่ เออ speed decrease โอเค แล้วถามจริงเจ๊จะไปขึ้นมันทำไมอะเจ๊ โอเค อ่ะ โยกอีก โยกอีก เออ คือแบบเจ๊อยู่ดีไม่ว่าดีอ่ะ
Come out, sweetie.
ฮะ
Over here.
แสดงว่าเมื่อกี้ผมลืมดูจริงๆว่ามีใครอยู่ข้างบน
Callum, stay where you are.
คาลัมอยู่นั่นก่อนนะ
Come on this way.
มาแล้ว
Callum, tell Mommy where you are.
คาลัม
I'm not playing anymore, Callum.
อยู่ไหนเนี่ยไม่เล่นแล้วนะ
This way, Mommy.
Stop! Callum!
Over here.
จับตากแดดให้รู้แล้วรู้รอดเลย
Hello?
Come on this way.
เออกำลังจะไป
Wait, Callum!
เดี๋ยวคาลัม
Come on, Mommy.
เออเข้ายังไงเนี่ย อ๋อ <sighs> เราก็ต้องมาเล่นปลาหมึก มาเรามาเวียนหัวไปด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ นั่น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 อือหือเวียง ไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่เครื่องเครื่องเล่นน่ะ ใช่ไหม มันก็แค่เครื่องเล่น ไม่มีอะไรเลยเฮ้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 ยตายตาย ไม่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 ลุงลุงลุง อืม ไปไหน โอ้ย ตกใจถ้าตบใหม่เลย ลุง ลุง ลุงครับ ลุงไม่มีอะไรจะเล่นแล้วแหละ ลุง ลุง ลุงไปไหน
So take a chance on faith.
แหม มาทำตา ถลนใส่
Your mind to this place. So take a chance, take a chance, a chance on faith.